เอาถ่ายแล้วเรียงแถวเร็ว ถ่ายแล้วเรียงแถวเร็ว เข้าแถวเข้าแถว จับขาไว้จับขาไว้ จับขาไว้
ถามก่อนคนไหนเจ็บสุด คนไหนเจ็บสุด
ไอ้ก้องอย่าแบกเขาเลยก็ วางเลย
ตำแหน่งลง
จากไกลเลยเก่งแหกเลย ไม่ว่าพี่อย่าไปเล่นบานาน่าโบ๊ทอย่างเจ็บกว่านี้แล้วไอ้ย่า
เอาต่อไป
ไปใครไปเป็นหัวขบวนหน่อย
มาเดี๋ยวกูเป็นเอง
มาเร็วมาเร็วไปไปคุณไม่ได้เล่นทีไปกูถือให้
จะได้ไม่เปียกถ่ายยังถ่ายอยู่นะ
เออเออเออ
เอานี่ถือไว้ก่อน ยังถ่ายอยู่นะ
เอาเร็วเร็วต่อต่อขบวนต่อขบวนไอ้แบงค์ ไอ้ออส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอออสก่อน ไอ้ไอ้โจโจ โจโจมึงจับขาแฟดไว้นะจับขาไว้กันจับขาเพื่อนไว้กัน หลบหลบหลบก่อนหลบก่อน จับจับขาออสจับขาไว้กัน
ระวังกางเกงแหกนะ
ไอ้แบงค์จับขาออสไว้กันแบงค์ เอาเลยเอาเลยได้แล้วไปเลย ไอ้กิ๊กบังไอ้เหี้ย
เอา
โทษที โทษที
โอ๊ตเบื่อ
ไม่เป็นเหมือน ไอโฟน เปลนี้
มาทำ
มาทำเร็ว พอ มันคือดิกมิชชั่น